สวัสดีครับผมรงถ่ายแต่รถนะครับพามาดู อิสกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ครับ ชาติเจริญทรัพย์ขับเองครับนี่ ให้เจ้าของรถขับบ้างครับ หายหน้าหายตาไปนานครับ เนี่ยดันเข้ามานี่หน่อยเนี่ย ขับเป็นไหมนะ เป็นไหมนะ ลองให้ชาติเจริญทรัพย์ขับดูครับ โน่นไปด้านโน่นก่อนก็ได้ ชาติ ดันข้างหน้าไปนู่นอ่ะติดกับลาดยางอ่ะ
ดันไปหาลาดยาง ดันไปหาลาดยางเลย ดันก่อน
ไม่บอกเขาว่าให้เอาเสมอถนนเลย
แต่เขาเสมอถนนเลยเหรอ
บอก
เออแต่ตัวนี้ไงมันสูงมันสูง
อ๋อมันสูงอย่างนี้นะ
มันก็สิเป็นลักษณะนี้แหละเขาสิเอายิ่งมากจริง
ไม่เอาแบบให้เสมอไปเลย เสมอสี่เหลี่ยมไป
แล้ว เราเขาเสียงไม่กี่สูงก็ สูงก็เป็นสูงแบบนี่นะ
มันต้องใส่อีกไง
เออเขาก็ใส่มัน เป็นน้อยกัน
ผมดันไม่ถูกดิถ้าถ้าระดับมันหลายระดับไง
ของเขาก็ดันไป
กลับมาดูต่อครับมัวแต่คุยกับนายหน้าอยู่ครับ โอ้ อะไรอะไรนะทำอะไรนะ ดันคือคือน้อยเจ้าของรถนะ อยากดันครับจัดให้เลยครับนี่ เขาให้แต่บอกครับนี่ กดลงไปเลย ทำไมขับเหมือนรถไถป่วยแท้ ก็ชาติเจริญทรัพย์ก็ไม่ค่อยได้ขับนะครับ แกจะออกข้างนอกมากกว่าครับ ครับถ้าใครชอบคลิปนี้วิดีโอนี้ฝากกดติดตามช่อง YouTube รงถ่ายแต่รถด้วยนะครับ ผมก็ขอจบด้วย อิสกิ เอ็น ที ห้าห้าสี่ ครับ ชาติเจริญทรัพย์ขับนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ